สวัสดีท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม มายคราฟ กันนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะก็กดติดตามกันด้วยนะฮะ นี่คือคำที่ผมจะบอกไว้นะฮะ ถ้าเกิด เอ่อ คลิปที่ผมอัดแล้ว skin มันเป็นแต่ skin เก่าๆก็ขออภัยกันด้วยนะฮะ เพราะ <coughs> โทรศัพท์ผมมันพื้นที่จะเก็บน้อยนะ ผมเพราะผมโหลดเกมใส่ยับเลยนะฮะ skin ก็อาจจะมีนิดหน่อยนะฮะ มีน้อยนะฮะ โอเค ไอพวก skin เก่าๆก็น่าจะไม่มีนะฮะ เก่ามากอะ อุ๊บ ผมไปเถอะทุบปลาส้มกัน และสำหรับใครที่ เอาจริงๆนะผมอยากจะอัด Human Fall Flat นะครับ แต่มันดันอัดไม่ได้เพราะมันแหลกมากนะครับ ก็เลยอดอัดนะฮะ ใครอยากใครอยากเล่นก็น่าจะ พวกคุณก็น่าจะไปโหลดกันเองนะครับ จากคลิปสอนโหลด Human Fall Flat ของผมนะฮะ ผมก็ใส่ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปหมดแล้วนะ ใครอยากจะทำก็กดเปิดคลิปนั้น แล้วก็กดใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรอยากจะพูดเยอะหรอก นะครับ ก็เป็นการแถลงนะ โอเค คลิปนี้หนึ่งนาทีพอ อาจจะสั้นหน่อยนะฮะ